ให้คนหมดใจเนี่ยกลับมาโหยหาคุณ หากก่อนหน้านี้เรามีพฤติกรรมแย่ๆนะครับแล้วต้องการลบความทรงจำแย่ๆนะครับที่เขาจดจำไว้นั่นหมายความว่าคุณต้องแทนที่ด้วยความทรงจำแบบใหม่ที่ดีๆลงไป นะครับ แบบใหม่ที่ดีๆลงไปครับ เขาจะต้องประทับใจในการพบเจอกันครั้งแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นการมาส่องโปรไฟล์ของคุณ หรือส่องโซเชียลมีเดีย หรือเป็นการพบเจอกัน คุณต้องทำให้เขาเกิดความประทับใจครับเห็นภาพโปรไฟล์แล้วเฮ้ยรู้สึกประทับใจ เฮ้ยเห็นหน้าวันนี้เฮ้ยรู้สึกประทับใจนะครับมีสามอย่างที่คนมักประทับใจคุณ ที่คนทั่วไปเขาไม่รู้ ว่าทำสามอย่างนี้แล้วคนจะประทับใจครับ มีอะไรบ้างหนึ่งครับรองเท้าที่ขาวสะอาดหรือรองเท้าใหม่ครับ คุณสังเกตดูนะครับตัวของพวกเราเองก็เช่นเดียวกันเวลาเราเจอคนเนี่ย สิ่งแรกอันนี้มีมี เว็บไซต์ของ My Journal นะครับจิตวิทยานะครับเขาอธิบายว่าคนเรามักจะมองรองเท้าก่อนเวลาเจอใครเนี่ยเราไม่กล้ามองหัวจรดเท้าไงแต่เรามักจะสังเกตรองเท้าเขาก่อน โดยธรรมชาติ เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เรามีรองเท้าที่เป็นรองเท้าใหม่นะครับหรือว่าเป็นรองเท้าที่ขาวสะอาดนู่นนี่ต่างๆเนี่ย จิตวิทยาพบว่าคนจะรู้สึกดีกับเรา โดยที่บอกไม่ถูก ถ้ารองเท้าของคุณเป็นรองเท้าใหม่หรือเป็นรองเท้าที่ขาวสะอาด คนจะรู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกครับ สองครับถ้าเราเจอเขานะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำคือการชื่นชมในสิ่งที่เขาภูมิใจครูคมมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับเวลาเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจรจานะครับซื้อที่ดินอะไรก็ตามแต่พวกนี้สิ่งที่ครูคมจะคุยคือเอาลูกของพี่เป็นไงบ้างตอนนี้เหรอเขาเรียนสูงขนาดนั้นเลยเฮ้ยเขาจบหรือเขาไปเรียนที่นี่เหรออ๋อเหรอ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า safe zone มันทำให้คนถูกคอเราได้ง่ายกว่าเวลาที่เราคุยในเรื่องที่เขาภาคภูมิใจ First impression อีกอย่างคือการมีกลิ่นหอม บ่อยครั้งที่คนเป็นหลวงอยู่ในบ้านกับแฟน และปล่อยเนื้อปล่อยตัวโดยที่ไม่มีกลิ่นหอมอะไรก็ตามแต่มาประทินผิวอีกแล้วก็เลยครับเขารู้สึกว่าการแต่งงานแล้วคือจบแล้วการไม่ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวการไม่ต้องฉีดน้ำหอมต่างๆเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำเพราะอะไรครับเพราะอยู่บ้านแต่เป็นสิ่งที่พลาดมากครับ ความรักคือการต่อสัญญาความรู้สึกอยากกันวันต่อวัน วันนี้ยังรู้สึกรักอยู่ครับเพราะมันยังมีความรู้สึกอยากแต่ถ้าตื่นเช้ามาอีกวัน คุณไม่ได้ ปรุงแต่งตัวเอง ให้คนรู้สึกว่า มีความประทับใจในวันนี้สัญญาที่ผ่านมาทั้งหมดที่เคยสัญญา ก็สามารถยกเลิกได้นะครับ คำสัญญาว่าจะอยู่กันตลอดไปทั้งชีวิต ก็จะยกเลิกได้นะครับความรักแปรผันตรงไปตาม ความรู้สึกเพราะงั้นเนี่ย เวลาคุณนัดเจอกับแฟนนะครับหรือว่าเดินผ่านหรือว่าตื่นมาเช้านี้ต้องเจอกันเนี่ยนะครับอยู่ในบ้านเดียวกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่คนรับรู้ถึงกลิ่นหอมจากร่างกายของคุณจากเรือนร่างของคุณจากเสื้อผ้าของคุณอะไรก็ตามแต่ กลิ่นหอมจะทำให้คนรู้สึกดีกับเราโดยที่ยังไม่ต้องคุยอะไรกัน เป็นอัตโนมัติครับเพราะเนี่ย จำไว้ครับว่าความประทับใจแรกเจอของทุกๆวันเป็นสิ่งที่ทำให้คนโหยหาคุณ มากที่สุด อันนี้แค่สามวิธี ซึ่งคุณอาจจะหาได้จากสาธารณะ แต่ในเนี้ย มี สี่สิบแปด วิธีหรือ สี่สิบแปด จิตวิทยาในการสร้างความประทับใจแรกพบได้ แบบไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน แล้วใช้เทคนิคได้แบบจุกๆครับ ใคร จองสิทธิ์ที่จะรับจิตวิทยา สี่สิบแปด ข้อนี้ จริงๆแล้วต่างประเทศ อันเนี้ย เขาชาร์จนะครับ ราคาหลักหมื่นหมื่นอัพครับ ถ้าคุณจะได้เนื้อหาเนี้ย แต่ครูคมให้ฟรีครับ ใครทันคือทัน ไม่ทันก็คือหมดครับ พิมพ์คำว่าครูคมใจดีครับ ซึ่งสิทธิ์ของ สี่สิบแปด วิธีการนี้ สี่สิบแปด จิตวิทยาเนี้ย แล้วบอทจะส่ง ทั้ง สี่สิบแปด จิตวิทยานี้ให้กับคุณครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ